วันที่ 11 ตุลาคม 2556 ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย จัดพิธีบำเพ็ญกุศล เนื่องในโอกาสครบรอบ 44 ปี โดยมีแพทย์หญิงสร้อยสอางค์ พิกุลสด ผู้อำนวยการศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย และผู้บริหารสภากาชาดไทยจากหน่วยงานต่างๆ ร่วมอวยพรและแสดงความยินดี ณ ห้องประชุมจุมพจน์ 2 และ 3 ชั้น 9 อาคารเฉลิมพระเกียรติบรมราชินีนาถสภากาชาดไทย ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทย เป็นหน่วยงานหลักที่ได้รับมอบหมายจากรัฐบาล ให้มีหน้าที่จัดหาโลหิตให้มีปริมาณเพียงพอ ปลอดภัย และมีคุณภาพสูงสุด จากผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทน เพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยทั่วประเทศ ทั้งในรูปโลหิต ส่วนประกอบโลหิต และผลิตภัณฑ์โลหิต อีกทั้งได้พัฒนางานบริการโลหิตและเทคโนโลยีด้านต่างๆ การจัดหาโลหิตจากผู้บริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ให้ศูนย์บริการโลหิตเป็นองค์กรหลักในการผลิตผลิตภัณฑ์จากพลาสมาเพื่อรักษาผู้ป่วย ซึ่งจำเป็นต้องมีผลิตภัณฑ์รักษาโรคที่มีคุณภาพได้มาตรฐานระดับสากล โดยเฉพาะอย่างยิ่งความต้องการผลิตภัณฑ์จากพลาสมาเพื่อใช้รักษาผู้ป่วยในประเทศไทย กิติจันชาติถ่ายภาพ ชลิตากิติพัฒน์รายงาน